สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มพวกผมจะมาเล่าประวัติศาลาแก้วกู่นะครับ ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับผม อุทยานแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นโดยปู่บุญเหลือสุริรัตน์นะครับ ภายใต้แนวคิด ทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้ และให้เป็นสถานที่แทนภาพดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงนั่นเองครับ โดยเสียค่าเข้าชมอุทยานนะครับ เด็ก 10 บาท ผู้ใหญ่ 20 บาท ชาวต่างชาติ 40 บาทนั่นเองครับ เมื่อเข้าไปข้างในนะครับ เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนเทพศักดิ์สิทธิ์เลยครับผม เพราะเต็มไปด้วยเทวาลัยรูปต่างๆ ด้วยศิลปะปูนปั้นที่ให้ความรู้สึกตรึงใจ ทั้งน่าเกรงขามและน่าเคารพอย่างสะพรึงกลัวนะครับผม มีพลังทุกจุดนะครับ เหมือนมีชีวิตและความรู้สึกนั่นเองครับ
รูปปั้นมีเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ตามตำนาน ความเชื่อ ในศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และศาสนาคริสต์ และมีงานประติมากรรมบางส่วน
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมั่งเฮาสองลงได้
ซึ่งได้จำลองเอาเหตุการณ์จากวรรณคดีสุภาษิตโบราณ หรือนิทานพื้นบ้าน นำมาจัดแสดงไว้เช่นกันค่ะ บริเวณฐานของเทวาลัยเหล่านี้ จะมีคำอธิบาย สลักเป็นภาษาไทยอีสาน และภาษาไทยภาคกลาง บอกเล่าถึงเรื่องราวซึ่งเกี่ยวข้องกับงานชิ้นนั้น เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้อ่าน ได้ศึกษาทำความเข้าใจไปพร้อมกัน
นอกจากนี้ยังมีอาคารสำนักพุทธศาสนาแก้วกู่ มีความสูง 3 ชั้น สถาปัตยกรรมเลียนแบบมัสยิด บนหน้าบันของอาคารจารึกสัญลักษณ์โอม และอักษรไทย โดยชั้นบนสุดเป็นที่ตั้งร่างของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ที่ไม่เน่าเปื่อย ทำให้สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้ที่ศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างมากค่ะ
ศาลาแก้วกู่นะครับเป็นสถานที่ที่ยิ่งใหญ่อลังการของรูปปั้นเทวาลัยนั่นเองครับผม ซึ่งเกิดจากแรงศรัทธา ความเชื่อในบาปบุญคุณโทษในคำสอนของศาสนาต่างๆครับ จนกลายเป็นพิพิธภัณฑ์งานประติมากรรมปูนปั้นกลางแจ้งจำนวนมากนั่นเองครับ ที่หาชมที่ไหนไม่ได้ครับในประเทศไทย และยังมีเนื้อหาความบรรยายให้เราได้อ่านตามรูปปั้นของตัวละครต่างๆ นั้นด้วยนะครับผม มีเรื่องราวต่างๆ ที่มีความเชื่อมโยงและแตกต่างกันออกไป อยากเห็นอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับสวยแค่ไหนต้องมาด้วยตาตัวเองแหละครับที่หนองคายศาลาแก้วกู่นั่นเองครับ
อร่อยไหมแม็กอร่อยไหม อร่อยไหม
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอประวัติศาลาแก้วกู่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ